สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผม lopter001 วันนี้ผมจะมาทำ quest เล่นเกมจำชื่อไม่ได้เลยช่างเถอะ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นธรรมดาครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีอัปเดตใหม่ นะใครใครก็รู้แล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวเนี้ย มันจะให้เรารับ quest นะครับนะเออซึ่งเราทำ quest ได้เนี่ยมันจะให้แบบของรางวัลแต่ละอันแตกต่างกันไป อย่างเช่นไอ้ quest เนี้ยมันจะให้เราใช้พลังปรุงยาเนี่ยเออในการฆ่าคน500คนเลยครับ ใช่500คนเลยเชี่ยโคตรยากเลย ผมฆ่ามาแล้วสองคนนะ ผมอ่านไม่ออกนะว่ามันจะได้อะไร แต่รู้สึกว่าเหมือนจะได้แบบ พลังสักอย่างเพราะว่าเดี๋ยวขอดูก่อน มันเหมือนแบบเหมือนจะได้ buff อะไรสักอย่างอ่ะเออ ถึงผมจะใช้ไอ้พลังนี้ในการฆ่าคนนะหมายถึงว่าผมจะฆ่าคนได้ถึง500คนหรือเปล่าไปกันเลย นี่ซึ่งผมจะใช้พลังความเร็วนะในการผลักคนตก map มันง่ายสุดแล้ว ไป จิกดุ จิกดุ ว้าวง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันนี้ด้วย จิตอ่ะมันก็ค่อนข้างยากเลยนะ ปุ๊บนี่ คลายนี้ไม่ได้งั้นก็ โอ้ มันค่อนข้างยากเลยนะทุกคนอ่ะผมจะต้องฆ่าคนนี้ไปเรื่อยๆ เอาเลย วบ เสกมา เอาอีกแล้ว คราวนี้ผมตีมันกลับไม่ได้ด้วยจริงๆ ไม่ ขอบคุณด้วยเพื่อนนายฆ่าฉันฉันก็ฆ่านายก็ได้เหมือนกัน วบ อู้ หมอ เย่ ผมกำลังสู้กับคนที่มีพลังวันช็อตเดียวตายนะครับไม่รู้ว่าจะชนะได้เปล่า เรียบร้อย ใครก็ได้ฆ่าไอ้ที่นี่ดี มันจะฆ่ากูเลยเนี่ยเชียร์แฮก โอ้ปั๊บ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  เอา เอาหายไปไหนตายเหรอ มันตายแล้วพระเจ้าตายแล้วเย้ ตาแกไรน้อง ตายซะ ชิคดู เย้ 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 ตาเลข 1 แบบนี้อัปเดตไปเยอะมากเลยนะ แต่ก่อนมันไม่มีสระน้ำนะ เห็นไหม ตรงนี้มีแอ่งน้ำเล็กๆด้วย แต่ตรงนี้มีแล้ว ใช่ มันอัปเดตโคตรใหญ่เลยอะคราวเนี้ย ฆ่านี่ก่อน เออ ตาย อันนี้ก็ตายด้วย เจ๋ง ไหนดูดิ หมูฆ่าคนได้เท่าไหร่แล้ว น่าจะ 10 คน <gasps> สงสัยวันนี้ยังอีกยาวไกล สวัสดีเพื่อน นายก็เป็นได้นะฮีโร่นะ เอา เย้ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ตายซะ แล้วก็แกด้วยน้อง อุ๊บ โอ้ อะไรวะ แม่งเปิดบาเรีย น้ำมันเลย เดี๋ยวขอหาควักของก่อน เอ้ย บาเรียออกไปดิ <laughs> เย้ วุบ แต่ออกมา เฮ้ย นี่จัดไปหนึ่งที สองที สามฮิต เออ เฮ้ย มันกันได้ เยี่ย มันฮีโร่ ตึงเกิน เออ แต่ก็ไม่รอด ลายต่อไปอยู่บนหน้าของแก เอ้ย คุณ FK อ่ะ ตาย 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 ภารกิจอันทรงเกียรติได้น้อง ตาย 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 นักรบไวฟู อ้า ทำไมโลกถึงต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วย เอาเลย เอาเลยมา ปุ๊บ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา อ้าว ตาย นักรบไวฟูทั้งหลาย ตาย เย็ด ตาย เย็ด ไม่ตาย ตาย เอา เช่นนี้ลาดกู อ้าว ชนะแล้ว easy easy จำไว้ กูคือ easy น้อง เอาเหี้ย เอายาแก้พิษมาทำไมวะ มึงก่อนเลย เย้ เย้ ชนะ และ เอาทำไปทำไม นักรบไวฟู นักรบไวฟู เย้ เชี่ยเลยเนี่ย ช่างแม่ง ตาย สวย ตายแกแล้วบักอีสาน ไอ้ยิบ ไม่ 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 เอานี่แล้วกัน ตายแน่ บักน้ำแข็ง กูตาย <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้กี่คนแล้ว 15 คน ยาวไกล สงสัยงานนี้ต้องทำเป็นเดือนแน่ๆ เลย อาจจะไม่ถึงเดือน อาจจะเป็นชั่วโมง อาจจะเป็นวัน ใครไปรู้อ่ะ บางอี <laughs> เอาวัดเดอเฮ้ ตอนนี้ ใช่ ร้อนมากเลย ไม่ร้อนแน่คนอีสาน เออ เย้ เฮ้ย เก็บไข่ <gasps> ไม่จริง มันคือพลัง แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ตายซะ เออ ตายซะไอ้สลาม มา เออ ตายซะ เย้ เออ ไม่ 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 มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันเนี่ย เลย ตอนนี้ผมเหงื่อแตกไปท่วมตัวแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเล่นเกมนี้นะ เพราะว่าร้อน 21 นะคน คือสาเหตุที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าบ้าน แอร์ห้องผมเนี่ย เสียด้วยไง ที่มาได้ พัดลมก็แบบไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าขี้เกียจ เวลา ตายซะแก ฉันจะต้องให้ได้ ให้ได้เลย เย้ เย้ <laughs> มันอาจจะเป็นการปะ เออ เอ้ย ตาย อ้า แขนสั่น มือสั่นไปหมดแล้ว เหงื่อแตกท่วมตัว ต้องชำระล้างเหงื่อแล้ว เดี๋ยวกูสิวขึ้น ตาตะเบือน อ้า ร้อน ป่าเถื่อนที่สุด 100 คนก็ยังไม่ถึงเลย สงสัยทำเป็นเดือนแน่นอนไอ้น้อง วบ ให้กูฆ่าเถอะขอร้องไอ้น้อง ไปตายวะ ไอ้เหี้ยนี่บั๊กด้วย เออ เออ เอาหาย เอาไอ้เหี้ยโดนลัดช็อตอีก ตาย เย้ เพราะว่ามันต้องกินคู่กับไอ้เหี้ยนั่นมันถึงจะชนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ต้องรอแหละ เมืองที่ดินประชากรไอ้น้อง ไม่ เกือบทันแล้ว ตัวแตกทั้งเพิ่งชิกะดูชิกะดูชิ แกไม่รอดแน่คนอีสาน
Die.
ร้อน เหงื่อแตก แง่ จิ้ม อะไรวะ เอ๊ะ ทำเป็นเดือน ใช่ใช่ เป็นเดือน เป็นเดือนเนาะ อะไรเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย มันคืออะไรอะ เฮ้ย ขับไล่ปีศาจ เยดโด้ เอาจริงนะทุกคน ให้ผมเดานะ คือว่าไอ้เควสที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันน่าจะเป็นการแบบว่า ไม่รู้อะ หยุด เอาจริงนะทุกคน ผมว่าเควสที่ผมทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นการอัปเกรดพลังนั้นๆหรือเปล่า อย่างเช่น เควสที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือใช้ไอ้พลังปรุงยาเนี่ยฆ่าคน น่าจะเป็นการอัปเกรดพลังปรุงยานะ ไอ้ที่นี่กวนตีนกู กูไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว จิ้ม ชิกระดูดเพื่อนไม่รอดแน่ไอ้น้อง ไม่รอดแน่ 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 อีรอดเฉย เอ้ย ไม่ตายเว้ย อมตะ ไม่ตาย เอาเลย มันจะตายอยู่แล้ว มันเป็นอะไรกันหมด ตายละ บักโจตาย เย้ ตาย โดนอีกแล้ว เออ นักรบไวฟู กูไม่ยอมตายแค่นี้หรอกไอ้น้อง กูว่าแล้วเหี้ยแม่งต้องเปิดหายตัว อ๋อ มันไม่ตาย กูตายดีกว่า จิ้ม อ้าว เกลียดล้อกูด้วย คุณแมว อีก 100 กว่าตัวเลยเหรอพี่ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ผมเหนื่อยมาก ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะทำการคอมเมนต์ไปว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร บอกมาได้เลย ขอมาได้เลย หายตัว